สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปาและกา FC สาวน้อย อย่างลำเพลินโชว์ครับนี่ครับ วงสองครับวงสองครับนะครับ เมื่อนี้ลุงตู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ได้รับมอบหมายจากคุณนายแม่สุภาพนะครับ ให้มาถ่ายคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อครับ ขออนุญาต ปากค่ำครับพี่น้องครับอาซิเบล ตะกุตะกักเนี่ยจะน้อยครับพี่น้องครับ <laughs> ตอนนี้ก็อยุโดมสาวน้อย เพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ ตอนนี้วงสาวน้อยลำเพลินโชว์สิแสดงก่อนครับ ช่วงนี้กำลังฝึกกำลังซ้อม รู้สึกว่านี่ เป็นจังหวะจาโค่นดีพร้อมเพรียงครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศตอนประมาณ
เอาก่อน
2 ทุ่มเกือบครึ่งเลยพี่น้องครับนี่ครับ
ให้คนผิดอ่ะ
เริ่มซ้อมเริ่มจวดแล้วครับนี่อันนี้จะเป็น
หนึ่ งสอง
ศิลปินแดนเซอร์ครับนี่ครับ แต่ว่าพระเอกนางเอกยังสิซ้อมอีกมือนึงต่างหากตอนนี้ก็จะซ้อม
ไม่ได้
ทีมงานน้องๆก่อนครับ
ต่ออีแถวหน้าสองข้างหลัง
โอ้หน่วยการมิตรพูดหน้าตาดีนะอันนี้จะเป็น
20 นาทีไป
ทีมชายด้วยครับนี่ทีมชายทีมหญิงรวมกันครับพี่น้องครับ
สองนาทีอ่ะจริงจัง ใครไม่ได้ถามก็ต่อเลย
ห้องนั่งร้านกับประมาณกี่เวทีเท่าไหร่
แต่ว่าเราต้องได้ รู้จักถามด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10คือ12ห้องคือเก่าอยู่สินะครับ คือว่า นึกว่าจะเป็นวงน้อยบ่วงน้อยนะครับจะเป็นวงใหญ่พอได้ครับ12ห้องพอได้ครับเนี่ยสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเวที สาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยครับเนี่ย
แถวหน้าค่ะ
เวทีสาวน้อยแพงๆนี่คือว่า
ไปข้างหลังยืน
ยังไม่ได้ตั้งครับ ตัวนี้จะตั้งเป็นเวทีมาตรฐานของ สาวน้อยลำเพลินโชว์ก่อนครับ ตามมาเบิ่งกับบรรยากาศครับ
ฟังครูต่อ
คู่ฝึกคือหน้าตาดีแต่คู่ฝึกนะครับ
ฟังครูต่อนะคะ
คู่ฝึกของ สาวน้อยลำเพลินโชว์ป้าหน้าตาดีรอครับ
พี่ก้าเราไม่อยู่มาแบ่งกันประมาณ
จัดจ้านครับ เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคนนี้
ตามมาครับพี่น้องครับ บรรยากาศโดยรอบๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกต่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนนี้พี่ก้า แล้วก็ที่เหลือฝั่งนี้
อันนี้ก็จะเป็นทีมงานของพ่อของแม่ครับ
จะมีคนนั่งอยู่แต่หน้าหน้าอยู่
มาฝากลูกฝากหลาน ครับมาเมื่อแรกครับ มาจากหลายหม่องครับบางที่ถามมากับมาจากอุบลแน่สุรินทร์แน่ชัยภูมิแน่ครับ
ทีนี้
หลายหม่องกาฬสินธุ์ก็มีครับพี่น้องครับ มากำลังแรงเชียร์แรงใจ
ทีนี้ใครรับได้รับผิดชอบเป็นกลุ่มนะคะ
ลูกๆครับเอาลูกมาฝากเมื่อแรก ทีมงานกุ้งนี่มันคือไม่หลับไม่นอนเนี่ยคุณนายกุ้งเนาะ โอ้ฮะ เจ๊กุ้งคุ้มเครื่องป้า คือโพดคือโพดเหรอวะ
Sound engineer
คือแน่คือนอนเหรอวะ
นี่แหละ sound engineer
โอ้สมพ่อมาจากบ่อยากเต้นแล้วมันมีหน้าที่
นอนหาเบิ้งเนี่ยนี่ sound ต้องหาเบิ้งเดียว
หัวหน้าเก้งเนี่ย
ฮะ
หัวหน้าเก้งเห็นยังหัวหน้าเก้ง
อันนี้มือ mix ครับ
มือมิกมือซาวมือมิก
sound แล้ว
ไอ้เรื่องหัวหน้ายังเนี่ย
นอนเบิ้งอ่ะ
หัวหน้ายังเนี่ย
ขี่ขาครับหาคนอย่างเดียว
ซื้อบางไหน โอ้เบาตุ้ยแล้วเหรอเบาตุ้ย ครับเดี๋ยว ซุมื้อนี่โอ้ช่องคนติดตามเป็นหลายแสนเลยนี่บ่าวตุ้ยช่องอีหยังก็บ่าวตุ้ยเพชรลำเพลินบ่
บ่าวตุ้ยลำเพลิน
บ่ได้ว่า
130,000 จะ130,000นะครับ
นึกว่าบ่าวตุ้ยเพชรลำเพลิน
อันนี้ตอนนี้ทำหน้าที่แอดมินครับวันนี้
บ่
ขายช่องใหญ่
สวัสดีคุณนายปอคือตาหวานนี่ได้ที่ยังนี่ เดินรอบๆครับพี่น้องครับ รู้สึกว่า กระปี้กระเป๋าทีมงานครับ อยู่ในสำนักงานเพิ่นนี่ก็สิมี เครื่องซักผ้านะครับพี่น้องครับเครื่องซักผ้าบักใหญ่ครับหลาย ตู้หลายเครื่องครับสะดวกสบายครับ บ่ว่าจะเป็นฟืนเป็นน้ำเป็นไฟครับ จวดจ้าดบ่ต้องห่วงครับนะครับ ธรรมดาแล้วมีเงินนะครับเฮ็ดอะไรก็ได้หมดเลยครับ มันก็ ทุกคนก็มีหน้ามีตานะครับนี่แต่ก่อนเห็นแต่วงอื่นๆวงใหญ่เนาะอย่างเช่นปฐมระเบียบรัตนศิลป์นี่ครับ เคยเห็นหนุ่มโจว่าโอ้เมื่อใดเนาะสิเป็นจังซั่น เมื่อใดเนาะสิได้เฮ็ดงานร้อยงานสองงานไล่ซุมื้อนี่ประสบความสำเร็จแล้วหนุ่มโจครับนี่พาลูกทีมทีมงาน ก้าวมาโอ้รู้สึกว่ามองย้อนหลังเลย มาถึงจุดประมาณธรรมดาครับ
เอาท่านี้ใหม่เชื่อมท่านี้ให้หน่อย 87 แถว8 เมื่อกี้
อันไหนบ่เคยมีก็ได้มีอันไหนบ่เคยได้ก็ได้นะครับพี่น้องครับ ต่อไปก็แสดงภาพยนตร์โอ้
บุญมา
หนังนะครับในชีวิตบ่เคยคิดว่าจะได้เฮ็ดครับพี่น้องครับ จะได้ก็ขอให้มันมาเด้อปังๆ พันล้านบ่ล่ะ หนูไม่ได้ขึ้นไปซ้อมเหรอหนู ไม่ได้ขึ้นไปซ้อมเหรอ
ของหนูวงใหญ่ค่ะ
ของหนูวงใหญ่เหรอโอ้โมนอนรอแล้วนะครับนี่
อ่ะเก็บ 7 เก็บ7
ของหนูเริ่มซ้อมวันไหน
ของหนู 25ค่ะ
ไป
25เริ่มซ้อมโอ้เอา
แถว 2ครับผมไม่ได้เลยเก็บ7เตะ 8
ขอบคุณ ข้างล่างก็โล่งครับพี่น้องครับข้างล่างก็โล่งโอ้เวทีเขามาตรฐานนี่ นี่บ่มีโยกครับนี่ อีหยังป่ายิ้ม มานอนเฝ้าหยังอยู่หม่องนี้
ตามเขียน
มองนอนมืดบ่อยากมานอนหม่องนี้
7
ไปเต็มเมื่อ
นะ
เต็มเมื่อห้อง
โอ้ ใส่แล้วผู้สาวนะ
บ่มี
โอ้ย แม่นบ่เนาะคนรออยู่ผู้สาวนี่
บ่มี
เจ๊ก่อนเด้เจ๊ก่อนเด้
แต่ก่อนอยู่บ้าน
บ่ เจ๊โฮมเด้
อยู่บ้านกลับบ้าน
บ่ เอา กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ยายเยี่ยม เรียบร้อยแล้ว ยายเยี่ยมเสียงใหญ่ของคือสิใหญ่เนาะ ก็เสียงใหญ่ครับนี่ มีโรงครัวโรงอาหารนะครับพี่น้องครับนี่
9 7 7 8
พัฒนาโอ้ได้การครับหลังจากลุงตู่กับว่าได้เข้ามาสำรวจใช่ไหม รู้สึกว่าสิประมาณสัก3 ปีแล้วบ่4 ปีแล้วครับนะครับไม่ได้เข้ามาเพี้ยนพลาดนะครับ ตอนเข้ามาเนี่ยก็ยังเขินๆอายๆอยู่เลยครับคุณแม่สุภาพมาเลยไม่เป็นไรหรอกครับมาถ่ายคลิปเป็นคุณแม่
2 2 ช้าไป จังหวะมันไม่ได้
มาทำงานขายของเดี๋ยวว่างก็สิมาขายของให้เพื่อนนะครับเนี่ย
2 นับ 1 2
มาถ่ายคลิป แอดมินมันก็สิมีผู้นึงจะได้ถ่ายคลิปนะครับพี่น้องครับน้อง อย่างก่อนเพิ่นว่านะ น้องก๊อปปี้เป็นยังน้องอย่างครับเนี่ยนักกระท่ายดีนะครับ คนเบิ่งแต่ละคลิปเนี่ยก็โอ้หลายหมื่นครับ อันนี้ก็ว่างๆอ่ะคุณแม่ก็ให้ทายให้นี่ น้องๆโอ้มีแต่คนหน้าตาดีเลยนี่ว่าฮะหน้าตาคุ้นๆนี่มันเคยเห็นที่ไหนนี่ ชื่ออะไรนะ เออน้องตัง โอ้จวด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 ครับนี่ โอ้แสดงว่าเนี่ยทางเทิงกับเอ็ดดี้ วงสาวน้อยวงแรกกับไปอยู่วงสองก็มีครับโอ้หลายคนเลยครับง่ายครับย้ายสังกัดไปอยู่ไปซอยกันครับดูแลเป็นพี่เลี้ยง คุณแม่มือกับเพิ่นว่า เดี๋ยวจะให้ทีมงานมากางเต็นท์ให้หมองนี้ครับพี่น้องครับ อยู่หม่องเก่านั่นนะครับ เดี๋ยวจะมาก็สิเอารถตู้มาจอด พอได้อยู่ได้เศร้ามาครับ ตอนนี้รถตู้ก็จอดอยู่บ้านครับ ของเราเกือบสิหมดเลยขนาดบ่มีคนเหมานะครับ ขนาดบ่มีคนเหมาเนี่ยคือว่าคนมันหลายนะครับเนาะ ขายแป๊บเดียวก็สิหมดแล้วครับนี่คันเหมาเนี่ยสิหมดไวครับเนี่ย โอ้จวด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 ขายดีขายดีครับ ถังนี้ได้ยังถังนี้ โอ้น้ำแข็งนะครับ
คือหมุนเลยเหรอหมุนเลยเหรอ
โอ้อลังการงานสร้างเลยครับเนี่ย
ต่ออีสัตว์
แต่ก่อนนี่
ไม่หมุน
ตอนเฮ็ดโดมแรกๆลุงตู่บ่มีหยังมาถ่ายแต่ละเสาโดมที่คนก็เบิ่งมาแม่นหน่อยนะครับพี่น้องครับนี่ติดตามตอนสร้างโดมแรกๆนี่
เหยียบ
แล้วก็ติดตามลุงตู่มาเบิ่งเสาโดมเป็นจังไดจังไดฮอดไสแล้วฮอดไสแล้วครับนี่ คือว่าบรรยากาศเก่าๆแล้ว <laughs> ตอนนี้เห็นเจ๊กุ้งว่าหม่องนี้ก็จะเป็นห้องพักอาจารย์นักดนตรีแน่ห้องพักแดนเซอร์แน่แล้วก็ มีห้องซ้อม อาจารย์นักดนตรีแล้วก็มีห้องสตูดิโอครับทั้งพี่ครับ หลายหม่องหลายสิ่งหลายอย่างรถบ่ว่าสิเป็นรถบัสรถแห่ รถหกล้อครับตัวนี้จอดกันสนั่นหวั่นไหวเลยลาดพื้นมาแล้วแต่ก่อนนี่หญ้าหลายครับมีแต่ขี้ตมครับ รถจมดุครับอยู่แถวนี้ครับซุมื้อนี้ลาดปูนมาแล้วครับนี่ ขยายอาณาจักร เอา นะครับกับบรรยากาศตอนประมาณ สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้ซ้อมรอเฮียหน่อยใช่ไหม เฮียหน่อยกำลังเดินทางมาจากกรุงเทพขึ้นเครื่องแล้วก็ลงมากำลังเดินทางมาครับ รอให้หน่อยมาสัมมนาครับ ค่อย เลิกครับเป็นเลิกซ้อมมันมาครับคุณได้แม่กระทา ช่วงที่น้องๆเขาเลิกซ้อมก็สิเก็บของคือรถโทรให้ลุงตู่มารับ พอดีเวลามันเหลือหลายก็เลยให้ลุงตู่ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ กับความเคลื่อนไหวของครัวลำเพลินคุณนายแม่สุภาพครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดคลิปให้คุณนายแม่สุภาพด้วยนะครับเด้อครับ จวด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 ครับนี่ พร้อมแล้วครับนี่ ส่วนมากเวทีเพิ่นประดับเพิ่นส่วนมากสิเป็นจอนะครับ สิใส่จออย่างเดียวเพิ่นครับ ฉากก็มีบ่กี่ชิ้นครับง่ายอยู่หรอกครับนี่ไปนี่ คือสิไว้ขอให้เวทีแล้วคือสิแล้วลำโพงมันก็สิ มีทีมงานของเพิ่นแบบจวดอยู่แล้วครับพี่น้องครับนิดหน่อย ฤดูกาลนี่อลังการงานสร้างหลายเอาโอเคครับพี่น้องครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปนะพี่น้องนะเจอกันคลิปหน้าครับจวดๆครับพี่น้อง